โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ภาพโดยรวมในตลาดกันสักหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเขียวขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆในตอนนี้ BITCOIN เริ่ม recovery กลับมา 81,000 นะครับ วันนี้ขึ้นมา 2.8% นะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นแล้วกันนะว่าจะขึ้นกลับตัวจริงหรือเปล่านะครับนะซึ่งสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นมาในตอนนี้คงจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของ CPI นะครับนะหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ year on year ที่ประกาศออกมาอยู่ที่ 2.8 นะครับซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ที่ 3 นะเพื่อนๆคาดการณ์ที่ 2.9 เรียกได้ว่าต่ำกว่าเดิม แล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์หลายๆคนได้คาดการณ์นะครับ เริ่มลงมาแล้วหรือเปล่าในตอนนี้นะครับ ซึ่งคลิปเมื่อคืนนี้หรือว่าเมื่อวานนี้นะครับที่ได้คุยกันไป ก็คือในเรื่องของ Truflation นะครับ ในเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐแบบ real time นะครับ ถ้าเราดูเนาะมันกำลังจะตามแล้วหรือเปล่านะครับ Truflation เนี่ยมันเคยไป 3 เนาะก่อนหน้านี้นะฮะ แล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆฮะลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยๆ มันหมายความว่าตอนนี้ Truflation มันนำหน้าอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราดู CPI นะครับกำลังจะลงมาจาก 3 และจะลงไปเรื่อยๆ จนไปถึง 1 แบบ Truflation เลยหรือเปล่านะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องรอดูนะครับ ซึ่งถ้ามันไปถึง 1 จริงๆ ก็คือจะตรงกับที่ลุงเจอโรม พาวเวลต้องการแบบที่เราได้คุยกันไปในคลิปวิดีโอเมื่อวานนี้นะครับนะถือว่าเป็นจุดที่จะต้องจ้องให้ดีแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับบางทีเราอาจจะยังไม่ได้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เลยว่าเฮ้ยมันจะทำอะไรหรือว่ามันจะเป็นยังไงทำไมมันถึงจะส่งผลให้ CPI มันลงมาได้นะครับ แต่ถ้าเราดู CPI ที่เกิดขึ้นจริงนะในตอนนี้นะครับจาก Truflation เห็นตามนี้เลยเพื่อนๆ 1.3 ในตอนนี้นะครับนะซึ่งถ้าเราดูข้อมูลจากทาง Mr. Crypto นะครับเขาบอกว่า Truflation ก็ lead ตัว CPI เนี่ยราวๆ 45 วันนะครับนะอ่ะก็ถือว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแสดงว่ารอบหน้านะครับ CPI รอบหน้าเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยเราน่าจะได้เห็นตัวเลขดีกว่านี้นะครับนะนี่ก็ต้องรอดูแล้วกัน ซึ่งถ้าดีเนี่ยไม่แน่นะเพื่อนๆมันอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่รอเราอยู่นะครับนะหลังจากนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูที่ตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะครับก็ถือว่า S&P นะครับอยู่ที่ 5,000 นะเพื่อนๆถ้าเราดู S&P ลงมาแบบเละเทะนะครับเทสลาอย่างที่เราได้คุยกันไปเมื่อวานนี้ลงมา 50%นะครับหนักหนาสาหัสจริงๆ ตอนนี้ถ้าเราดู RSI เนี่ยก็เริ่มได้จะทำ divergence แล้วนะเพื่อนๆคือมันลงเร็วเกินอะพูดง่ายๆนะฮะเริ่มเกิด Hidden Bull Div บ้างแล้วฮะเล็กๆในตอนนี้นะถ้าเราดู RSI รอบนี้ขายหนักกว่าตอนสิงหาคม 2024 เสียอีกในตอนนี้นะครับ แต่ราคาในยก low เนาะก็คือเกิดในเรื่องของ Hidden Bull Div ใน Time Frame Day ฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไง ซึ่งไม่ได้มีแต่แค่ RSI MACD ก็ด้วยเหมือนกันนะครับนะ MACD ก็เกิด Divergence เช่นเดียวกันนะครับนะ MACD ทำ low ใหม่ แต่ราคายก low นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่เตรียมจะขึ้นมาแล้วหรือเปล่า หลังจากนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันแต่ที่แน่ๆถ้าเราดูนะก็มูลจากทางคุณแลนซ์โรเบิร์ตนะฮะในเรื่องของ volume QQQ นะครับนะหรือว่า NASDAQ เนี่ยโอ้โห มัน spike ขึ้นมาหนัก ซึ่งพอ volume สูงขนาดนี้แสดงว่ามันมีการแลกเปลี่ยนกันเยอะถูกต้องไหม การเทขาย มันมีคนขายมันต้องมีคนซื้อนะเพื่อนๆมันต้องมีคนซื้อนะฮะ ซึ่งพอมันสูงขนาดนี้ขายเยอะมากๆ ซื้อก็เยอะมากๆ เท่ากับที่ขายนั่นแหละฮะ ซึ่งขายหมดแล้วยังอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่เพื่อนๆจะต้องพิจารณากันหลังจากนี้นะครับ ซึ่งเราก็พอรู้กันดีอยู่แล้วนะครับนะว่า Bitcoin correlation กับ NASDAQ แล้วก็ S&P 500 เนี่ยมันติดบวกอยู่แล้วนะครับ หรือว่ามันสูงถึง 0.75 เนอะหรือว่ามันก็มีโอกาสจะไปตามๆกันนั่นแหละนะครับ ถ้าหุ้นสหรัฐไป Bitcoin ก็มีโอกาสจะไปหลังจากนี้นะครับนะก็หวังว่าแล้วกันเพื่อนๆ หวังว่านะครับนะหลุมรอบนี้นะครับการเทขายรอบนี้ของหุ้นสหรัฐจะส่งผลให้เป็นหลุมแล้วขึ้นมาแบบนี้เป็น V shape ขึ้นมา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น Bitcoin ก็เตรียมลุ้นได้เลยนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยได้พูดถึงนะก็คือ VIX Index นะครับนะหรือว่าดัชนีความกลัวนะครับนะซึ่งถ้า VIX Index เนี่ยมันสูงแสดงว่าตลาดมีความกังวลสูง และมีความผันผวนมากนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตอนนี้ฮะโอ้โห VIX Index จริงๆมันมีถ้าเราดูมีไส้เทียนเนี่ยขึ้นไปถึง 29 นะจะ 30แบบเพื่อนๆ ซึ่งสูงกว่าในช่วง December ปีที่แล้วอีกนะฮะ ถ้าเราดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันสูงประมาณนี้เอาแบบเกิน 25 ขึ้นไปเนี่ย มันมีโอกาสจะย่อลงมาแล้วกันนะครับหรือว่าเพราะมันถ้าเราดูนะสังเกตว่ามันจะเป็นคล้ายๆเข็มฉีดยาเพื่อนๆขึ้นปุ๊บลงปั๊บขึ้นปุ๊บลงปั๊บขึ้นขึ้นขึ้นลงปั๊บขึ้นปุ๊บลงปั๊บขึ้นปุ๊บลงปั๊บมันแสดงให้เห็นถึงความกังวลนะครับนะหรือว่าความผันผวนของตลาด ในที่นี้ก็คือ S&P 500 หรือหุ้นสหรัฐนั่นเอง ซึ่งถ้าเราดูนะครับนะก่อนหน้านี้เวลาที่มันขึ้นมาสูงๆเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีโอกาสเหมือนกันนะฮะพอ VIX Index มันลงมา Bitcoin ก็มีโอกาสจะ recovery กลับไปนะครับในหลาย ๆ ครั้งแล้วกันเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราดู VIX Index ขึ้นมาสูงๆแล้ว VIX Index ลง ดูช่วง VIX Index ลง Bitcoin pump VIX Index ขึ้น ถ้าเราดูนะ VIX Index ขึ้นเปี้ยง Bitcoin dump พอ VIX Index ลง เปี้ยง Bitcoin ก็คือเตรียมขึ้นฮะ รอบนี้ล่ะ VIX Index ลง Bitcoin pump แล้วถ้าเราดูช่วงโควิดก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่ Bitcoin ร่วงลงมาเนาะจาก 10,000 ลงมาเหลือ 5,000 เนี่ยนะฮะ 4,700 เนี่ยนะฮะ ดู VIX Index ฮะ spike ขึ้นมาอย่างโหด แล้วพอ VIX Index ลง ก็ตามที่เห็นนะฮะ Bitcoin PUMP หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่ามันมีโอกาสจะสวนทางกันนั่นแหละนะซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกไปมันสูงแล้วแต่ผมไม่รู้มันจะสูงพอหรือยังนะครับหรือถ้าพอแล้ว สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับ เราก็ถ้าเราดูกราฟ Bitcoin ตอนนี้นะครับก็ถือว่า Time Frame Day มี Bullish Divergence อยู่นะครับนะราคาทำ low เนาะแต่ RSI เริ่มยก low แล้วใน Time Frame Day นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งไปนิ่งนอนใจนะครับนะบางทีเราอาจจะต้องรอ Time Frame Week ให้มันมีการบีบตัวซะก่อนนะเมื่อตัวนี้ MACD Week มันยังไม่บีบตัวเลยนะฮะมันลงมาอยู่เลยเนาะซึ่งถ้าบีบตัวหรือว่าถ้ามีกราฟไหนสวยๆจะรีบแจ้งไปใน Discord นะครับยังไงตอนนี้ผมว่ารอผมก็รออยู่นะครับนะอาจจะเงียบๆไปช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่า Week จะบีบตัวเมื่อไหร่ซึ่งถ้า Week บีบตัวจากการลงแดงแบบนี้แล้วเริ่มกลายเป็นแบบ แดงอ่อนแบบนี้ เริ่มมี histogram ที่เป็นแดงอ่อนแบบนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนะตอนนี้ดูกันไปก่อนนะครับทีนี้จะไปดูที่ข่าวของทางคุณซินเทียลูมิกันบ้างนะครับนะก็ถือว่ามาหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ลงนามในเรื่องของตัว Bitcoin Strategic Reserve หรือ Crypto Strategic Reserve นะครับซึ่งทำให้หลายคนผิดหวังนะครับนะเพราะว่าจะไม่ได้มีการซื้อ Bitcoin นะเรียกได้ว่าแค่เอา Bitcoin ที่ยึดมาแล้วก็ เก็บเอาไว้นะครับนะก็ทีนี้เท่านั้นนะครับผมคิดว่าอันนั้นนะมันเป็นจุดแค่เริ่มต้นนะครับนะมันไม่ใช่ว่ามันจะจบแค่นั้นนะครับหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นการผ่านร่างกฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วกันนะครับซึ่งล่าสุดคุณเซียนเทลูมิสถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Bitcoin bull นะฮะก็ได้มีการ เตรียมนำเสนอกฎหมายนี้ซึ่งถ้าเราดูข้อมูลของทางร่างกฎหมายนี้นะครับนะก็คือรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะซื้อหรือว่าจะได้มาบิตคอยน์ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งนะจะบอกว่าซื้อคงไม่ได้นะครับแต่ประมาณว่าจะหามาให้ได้แล้วกันนะครับ 200,000 บิตคอยน์นะครับในช่วง 5 ปีก็คือจะได้เป็น 1 ล้านบิตคอยน์ไปดีนะครับหรือว่าปีละ 200,000 นั่นเองนะครับซึ่งก็มาจากหลายส่วนนะเพื่อนๆส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการยึดมานะครับนะจาก ใครที่ทำผิดนะครับนะก็จะไปยึดบิตคอยน์นี้มานะครับแล้วก็เก็บไว้ในคลังของทางรัฐบาลสหรัฐนะครับรวมถึงอีกหนึ่งสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนยังไม่ได้รู้นะครับนะก็คือในเรื่องของ สามารถที่จะให้รัฐต่างๆที่ตอนนี้เรารู้อยู่แล้วนะว่าน่าจะเกินครึ่งนะที่เอาด้วยกับในเรื่องของ Bitcoin Reserve นะฮะ เยอะมากๆนะในที่สหรัฐนะฮะ ซึ่ง ให้รัฐต่างๆในสหรัฐเนี่ยเอา Bitcoin มาฝาก กับทางอารมณ์แบบสหรัฐใหญ่นะครับนะหรือว่าส่วนกลางนะครับนะ แต่ก็จะมีการแยกเอาไว้อย่างดีนะฮะว่าใครเป็นใครอะไรแบบนี้หรือว่ารัฐไหนเป็นรัฐไหนรัฐนี้เก็บเท่าไหร่รัฐนั้นเก็บเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปแต่รวมๆแล้วก็คือสหรัฐนะครับนะก็อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่โอเคแหละนะครับเราอาจจะได้เห็นก็ได้เนาะว่าในแต่ละรัฐซื้อนะฮะคืออาจจะไม่ใช่ว่าแบบมาจากรัฐบาลซื้อ แค่อย่างเดียวนะฮะไม่ได้มาจาก White House นะฮะ หรือว่าไม่ได้มาจากคลังนะครับแต่อาจจะเป็นรัฐ ในแต่ละรัฐเองฮะที่ทำการซื้อบิตคอยน์ แล้วก็ถูกเหมารวมเป็นว่าเอ้ยรัฐบาลสหรัฐเก็บบิตคอยน์โดยรัฐต่างๆซื้อ เท่านั้นเท่านี้ก็ว่ากันไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ มันมีโอกาสจะเป็นแรงขับเคลื่อนหรือว่าแรงผลักดันหรือว่าแรงซื้อบิตคอยน์เหมือนกัน หลังจากนี้นะครับนะนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องจับจ้องนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นแล้วกันในช่วงนี้นะครับนะยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆนะ VIX Index จะลงมานะครับนะแล้วก็หวังว่า weak Bitcoin จะบีบกันได้เร็ววันนี้นะครับยังไงส่งกำลังใจให้กับสายกระทิงกันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ